Tesla ปล่อยคลิปวิดีโอ รถยนต์ไฟฟ้าขับเคลื่อนอัตโนมัติจากโรงงานผลิตไปยังลานขนส่งสินค้า ระบบดังกล่าวคือ Full Self Driving หรือ เอฟ เอส ดี ที่ไม่มีมนุษย์ควบคุมรถยนต์ตั้งแต่โรงงานผลิตไปจนถึงจุดโหลดรถบรรทุก หรือจะเรียกว่าลานเตรียมขนส่งสินค้าในโรงงานฟรีมองต์รัฐแคลิฟอร์เนีย โดยในวิดีโอนี้คุณจะได้เห็นรถ Tesla ขับออกจากโรงงานและขับเคลื่อนไปยังจุดขนถ่ายสินค้าโดยอัตโนมัติ ก่อนจะถูกนำขึ้นรถบรรทุกเพื่อส่งออก นี่เป็นขั้นตอนที่มีประสิทธิภาพและช่วยลดต้นทุนเป็นอย่างมากเลยครับ สังเกตไหมครับว่าเส้นทางที่รถใช้ขับเคลื่อนอยู่ภายในเป็นพื้นที่ของ Tesla เอง ซึ่งหมายความว่า Tesla ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตจากรัฐบาลท้องถิ่นใด ๆ และสภาพแวดล้อมก็ควบคุมง่าย เส้นทางชัดเจน ไม่มีรถคันอื่นมากีดขวาง และที่สำคัญครับ ไม่มีการขับขี่ด้วยความเร็วสูง ซึ่งทำให้รถพลังงานไฟฟ้าคันนี้นะครับสามารถเลี้ยวและขับเคลื่อนได้อย่างราบรื่นครับนี่อาจจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ในอนาคตเราอาจจะได้เห็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า Tesla ขับเคลื่อนอย่างอัตโนมัติ ซึ่งนั่นนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการซื้อรถยนต์ส่วนบุคคล อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนบนโลกนี้เลยครับ